สวัสดีครับผมชอบไวครับนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft เอ๊ะ โอ้โห แป๊บหนึ่งบวกมือผิดด้าน เย้ซึ่งเอ่อจริงๆผมอัดไว้แล้วแหละคลิปหนึ่งอะแต่ว่ามัน fail นะคลิปนั้นอะกระตุกจัดเลยล่ะ ใช่ไหมนั่นแหละ ซึ่งผมเลยมาเปลี่ยน
ใช่ครับ
<coughs> ซึ่งผมเลยมาเปลี่ยนเกมนะครับผมเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเอ่อ map Minecraft ด้วยนะอ่าเอาไอ้เหี้ย
ผมก็จะข้ามช่วง
หาปุ่ม
tutorial ไปเลยละกัน
ก็ดีไง ตัดไม้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเห็น map อื่นด้วยอ่ะ เห็น map อื่นเลยอะกระโดดอ่ะ
แบบทำมาสั้นๆเนาะ
แล้วปุ่มปุ่มอยู่ไหน
แต่ว่าเราจะลงไป
ใช่ ว้า เออ แอะ ตายเลยเฮีย respawn แล้วมาเกิดนี่ด้วยนะ
กูตาย
เรื่องที่เราว่าเอ้ยไม่มันอาจจะดักเราปุ่มอาจจะเอ้ยตรงนี้มีกล่อง Player of Level ที่ช่วย ใครกระโดดตรงนั้นกันกระโดดแต่ตรงนี้ ปุ่มตรงนี้เปล่าตรงนี้เพชร เอ้ย ตรงนี้เอ้ยอ่าแน่ ไอ้เหี้ยจะหลอกกูกระโดดไปตรงนู้นไม่ได้แอมไม่ใช่เห็นปุ่มแล้วเนี่ยโบทตรงนี้ ไปเลย
แป๊บนึง
เอาแล้วกดปุ่มซ้อนปุ่ม อ๋ออ๋อมันมีสิบด่าน
เอา
สิบด่านสิบเลเวล ด่านต่อไป
กู กูไม่รู้เลยไอ้เหี้ยปุ่มอยู่นะ
เอา เอาเลเวลสอง
กูตก เกินทีพีไปหากูหน่อย
อ๋อเห็นได้เห็นได้นะ
ทีพีไปหา ทีพีไปหาหน่อยกูตก
มาแล้ว ตกไหนอ่ะ
กูตกตกแมป
เลเวลสามอ้าว ไปด่านที่สามแล้วโบท
หัวใจกูเหลือหลอดเดียว
เฮ้ย ใครกันหัวใจเหลือหลอดเดียวมันก็มันน่าจะเป็นของเกมแล้วไม่ใช่ ด่านที่สาม ป่าอ้อยเอ้ยเราทุบได้ แต่ไม่ทุบน่าจะดีกว่าว้ากูตก
อ่าสวัสดีครับ
ตายกลายเป็นวิญญาณ ต้องเป็นมันต้องเป็นไอ้พวกที่เป็นหลุมหลุมรูเนี่ยมันต้องอยู่แถวๆนี้ อืม ใช้ใช้เป็นประโยชน์ไอ้เหี้ย ใช้ความฉลาดของเราให้เป็นประโยชน์อ่า ใช่ปะวะ อ้า
น้ำยา
เจอแล้วโบท เจอแล้วเจอแล้วโบท
กูตายวะ
เอามานี่มานี่มานี่ เออเห็นด้านล่างไหม ไม่ไม่กดชิปเนี่ยด้านล่างด้านล่างด้านล่างเนี่ยย่อย่อเออ
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วกูวาร์ปไปด้วย
เกิน
เอา
เอา
ก็นี่นี่นี่ เอากูไปด้วย
เอา
อะไรอะ
เอา
The One Time Minecraft สองพันยี่สิบ Alpha เอ้ย Minecraft สองพันสิบ Alpha จอก อ้า เอ้ยตรงนั้นมันมี มันมันมีกล่อง มันมีกล่อง มันมีกล่องอ่ะ มีกล่องเป็นเพชรไมสองพันสิบไมครับ ไอ้เหี้ย แบบนี้แม่งแก้กันได้
พอเหอะ โอ้ยตก
เออเออเออกูมีบล็อก Minecraft นะเว้ย ความซื่อสัตย์และสัจจะ สัจธรรม
มันไม่มี
สัจธรรมเลยอ่ะ เป็นไงกูมีความสัจธรรมไหมล่ะ
ไม่เลย
อ้าย ผมว่าเราน่าจะได้ใช้สิ่งที่เรียกว่า ที พี แล้วจริงๆนั่นแหละ เฮ้ยพด ตอนจะกระตันตอนตอนจะกระตันตอนตอนตอน
อะไรนะ พากูไปด้วยดิ
โอเคเราต้องหาปุ่ม เฮ้ย น้ำมันเจ็บ เราไม่เจ็บละ กูว่าปุ่มน่าจะอยู่ทาง
มันกดชิป
เห็นอะไรละไอ้เหี้ยต้นไม้แม่ง มันเนียนได้ยังไงวะมันดูไม่น่าเนียนแต่ทำไมพวกเราไม่เจอวะ
เออ
Let's go
ไอ้เหี้ยมงดันกูตก
ด่านที่ห้า where have to go เรากำลังจะไปไหน เอ้ายังไงเนี่ย เอ้า อ๋อไอ้เหี้ยง่ายว่ะ ไปนี่ด่านต่อโอ้ย เอาครู teleport มาด้วยเลยเฮ้ยกอง
มีอะไร
อ้าวโอ
อะไรวะโอ้
มันมีกระบองเพชรที่เขียนว่าอ้าวโออยู่ เราน่าจะใช้ไอโอได้เป็นประโยชน์ เฮ้ยเราทุบได้แต่ไม่เอาดีกว่า ทำลายแมปเขาโอ้ยเจ็บ โอ้ยใครสั่งอะ
เฮ้ย ถ้าเราตัดกระบองเพชรมันตัดไม่ได้ว่ะมันต้อง
เฮ้ยบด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  มานี่มานี่มานี่
อะไร
หลังหลังหลังมานี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่ นั่นไง ดูด้านบนนู้น
โอ้โหเหี้ย
ต้องกระโดดด้วยนะ โอ้ยอ้าเหี้ย โอ้โหลาวาเหี้ย เอาเมื่อกี้กูไม่ได้อ่านข้อความที่มันเด้งเลย วิ่งฝ่าไปเลย นั่นแหละคนวิ่งฝ่าก็เป็นเนี่ยเฮ้ยไม่โบ๊ทเราต้องใจเย็นๆดิโบ๊ท มึงว่าปุ่มอยู่ไหนปุ่มอยู่ใน Nether ปะ
ไม่ใช่
อุ้ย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  เปิดกล่องได้ไหมกล่องไม่มีเหี้ยอะไรเลยอุ้ยอุ้ย
กล่อง ไปเช็ค
ไปเช็คเหรอ ไปทำอะไรอะ
เออ ไม่รู้
โอ้กูตายเหี้ย เล่นแบบบุคคลมองที่ห้า กูว่ามันต้องอยู่ในนี้แหละ กูจะไปหามันมุด กูจะไปหาปู เฮียกูวาร์ปไปที่ Nether เลยเนาะ ขับรถนะ ว้ายเฮีย บด นี่ไหม โอ้กูว่ากูโดนไฟไหม้ตาย
ก่อนกูสิ
อืม
ไอ้เกิ้ลมึงดูกู
เฮ้ย อ๋อไปด้วย น้ำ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  เออ ไม่ถึงอ่ะบดมึงเอาสลามมึงมาวางไว้เพิ่มดิ
เดี๋ยวกูลองวางตรงนี้เนี่ยมันมีอีกช่องนึง
โอ้ย ไหนช่องไหน ใช่เหรอ ไม่ใช่มึงต้องวางตรงสลามนั่นน่ะวางซ้ำไปเลย ไม่น่าได้
ปัก
ไม่ได้อะแสดงว่ามันน่าจะเอาไว้ประดับไปเฉยสลามมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
วักวัก
เฮ้ยเอ้า
อ่า
อ่าปุ่มอยู่นี่นี่เองบดมาเร็ว
แป๊บนึง โอ๊ย
ดูเขาก่อนครับเขาทำได้ไหม ไอ้เหี้ยตายเลย นี่ปุ่มอยู่นี่ ปุ่ม ปุ่ม
ปลาปักเป้า
เดี๋ยว ปลาปักเป้า
ร้อยเนี่ยปลาปักเป้า
ปลาปักเป้า แล้วปุ่มจะอยู่ไหนถ้ามึงคิดว่านะ กูว่าปุ่มอยู่ อยู่บนต้นไม้ว่ะ
ใช่เหรอ
นี่กูเดา มันดูเหมือนจะไปบนต้นไม้ได้ดูใต้น้ำดิ เฮ้ยนี่ไงเหี้ยไม่ใช่มันอยู่ด้านล่างจริงด้วย วนวนวนลงมานี่ นี่ ไอ้เหี้ย วนกลับมาที่เริ่มเริ่มแรก บนเนี้ย เห็นปะ เอ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดอะสมมติว่ากูบอดนะ
โอ้โหย
เอามันก็เห็นนี่หว่าแค่เราไม่ได้หันนี่ ซึ่งก็ นั่นแหละฮะมันคือ Minecraft ครับผมพวกผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกแล้วก็เอ่อ command มันอาจจะบั๊กนิดนึง แล้วพวกกูเขาเรียกว่าโกงเกมไหมอะที่พวกกูแบบออกไปข้างนอกเขาไม่ได้เขาจะใช้ความฉลาดนะ นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับผม แค่นั้นแหละไปแล้วปิดปิดปิดเลยปิดเลยพวกกูปิดคลิปแล้วเอ้ยอ้าว เสกควักพวก เสกควักพวกเสกควักพวก โอ้ยกูโดนควักพวกปิดตาย
ฆ่า ฆ่าตัวเองด้วย